กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สานต่อความสำเร็จโครงการ สร้างสรรค์ไทย 4 ภายใต้หัวข้อ เยาวชนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม ชวนเยาวชนอายุไม่เกิน 25 ปี ร่วมประกวดคลิปวิดีโอสุดสร้างสรรค์ เพื่อเปิดประตูสู่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยอันงดงามให้คนทั่วโลกได้รู้จัก ความยาวไม่เกิน 5 นาที พร้อมโอกาสพิเศษ เสริมทักษะการผลิตสื่อจากวิทยากรระดับโลกที่มาเติมเต็มความรู้ด้านการผลิตสื่ออย่างมืออาชีพ เฟ้นหาผลงานคลิปวิดีโอสุดสร้างสรรค์ ชิงเงินรางวัลรวม 230,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นายธนากร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กล่าวว่า กิจกรรมครั้งนี้จะเป็นเสียงสะท้อนทางความคิด บอกเล่าเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นจากทั่วประเทศไทย โดยพลังศักยภาพของเด็กและเยาวชนเอง ผู้สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ creativethai4.com Facebook Page กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์